สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ขี้เกียจรถพัดลมและเสียงอาจจะเข้านะร้อนร้อนนะฮะก็ อันนี้คุณพ่อบอกนะฮะว่าทาจิมันจะมาช้าหน่อยนะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่งจะไปซื้อการ์ดมาเมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะที่ที่งานเซียเนาะก็ได้ลองแบบเต็มอิ่มจุใจเลยนะฮะกับทาจิคาเซนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะว่ามันไดโนเสาร์ลาบบ้าง ลาบลาบมังกรบ้างอะไรบ้างนะซึ่งคุณพ่อเล่นแล้วคุณพ่อค่อนข้างว้าวนะ ว้าวแบบไม่ได้ไม่ได้ประชดด้วยนะว้าวจริงว้าวจังนะคือดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากนะเยอะแบบเยอะมากคือแบบไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังจริงๆนะอันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำนะฮะกับ ทาจิคาเซสายใหม่จะบอกว่าสายใหม่ได้ไหมตัวใหม่เนาะก็เป็นเจ้านี่นะกับแกล้งแกล้งเกรดหนึ่งและเกรดสองของมันนั่นเองนะทำให้ deck มัน เอาจริงๆคือว้าวเพราะอะไรเพราะมันเป็นทาจิที่มือโคตรจะหนาเลยนะที่คุณพ่อจัดล่าสุดก็มังกรบรรพการใช่ไหมคิดว่าอันนั้นมือมันหนามากเลยนะ สู้ไม่ได้ อ่ามังกรบรรพการมือหนาจริงแต่ไม่มีพลังอันเนี้ย หนาและมีพลังนะแบบอุ้ยของจริงนี่มันของจริงนี่นะว้าวว้าวซ่ามากนะฮะมาดู deck โครง deck list กันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะเห็นตัวเริ่มนี้มาก็จะรู้นะว่าเป็นโครงอะไรนะฮะก็เลยทับจั่ว หยิบ หยิบควิกชิวถ้าคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าเนาะก็ไม่มีอะไรนะ ตัวใหม่นะฮะใส่ไว้สามใบนะถึงแม้จะบอกว่ามันว้าวก็ใส่ไว้สามใบอันจริงๆตัวเนี้ย เปอร์เซ็นต์ใช้ของมันก็คือเป็น ride แรกคือเราขึ้นสามก่อนกับอีกอย่างหนึ่งคือมือแตก ค่อนข้างที่จะคุ้มถ้ามือเราแตกหรือเราขึ้นเกรดสามก่อนฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะฮะ เป็น มังกรสงครามประกายแสง กิก้าโนเบลเซอร์นะฮะหนึ่งหมื่นสองพันมี Accel Continue Vanguard ใน turn เราถ้าเรามี unit ที่มีเกียรติสภวุธ ใน turn นี้รวมกันสามใบก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้อย่างละหนึ่งก็ได้สามใบมีเกียรติสามใบอะที่ไหนก็ตาม แถวหน้าบวกห้าพันนะฮะ อีก skill หนึ่ง อ่า Active Vanguard once per turn blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่วสองแล้วลากมือสองใบ call ลงช่อง rear เราสามารถเอา top deck หนึ่งใบไปเป็นเกรดให้ตัวไหนก็ได้หนึ่งตัว จั่วสอง call สองฮัลโหล ถ้าเกิดว่า สมมุติว่ามือแตกกัดจนมือหมดมือเลยแล้วแถวหลังเราบังเอิญว่าแถวหลังมีตัวที่มีเกรดสองตัว กับแถวหน้าสักตัวหนึ่งเป็นเกรดสามเขาไม่ตีสองตัวเราเสพทิ้งไปเอออะไรเป็นไอ้นี่มา blast หนึ่ง soul หนึ่ง จั่วสองแล้วลาก ลากลงมาสองตัวนี้แล้วก็ติดเกรดให้ตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้มีหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดแถวหน้าบวกห้าพันละเฮ้ยไม่แย่หรือหรือเราขึ้นสามก่อนอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะเล่นเล่นไกอาใช่ไหมเพราะไกอามันก็ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสองมันก็บวกแค่แค่ห้าพันเท่ากันแถมบวกเฉพาะตัวที่มีเกรดด้วย อย่างตัวนี้ลงมาปุ๊บเรามีเกรดที่ตูดที่ตูดหรือมีเกรดแถวหน้าแถวหน้าอย่างเงี้ยมันก็ยังจะเล่นง่ายๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัว ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะว้าวทำให้ทาจิมือมันหนาแล้วก็ฟาร์มของได้นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่า ผมไม่อยากใส่มันนะครับ มันลาบเกินก็ลดเหลือสองใบได้นะฮะ เพราะว่ายังไงแล้ว ยืน van หลักของเราก็ยังเป็นไกอาเอ็มเพอเรอร์อยู่ดีนะฮะ หนึ่งหมื่นสองพัน มี Accel Continue Vanguard ใน turn เล่า rear guard ที่ติดเกรดสรรพวุธอยู่จะบวกพลัง ห้าพัน แต่ถ้าแข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าบวกหมื่นแทน อ่า อีก skill หนึ่ง auto vanguard เมื่อมันโจมตี blast หนึ่งกิน rear หนึ่งใบ ตัวมันจะบวกพลัง และ cri ใช่ไหม ไม่ใช่ บวกพลังตามพลังพื้นฐานนะ ไม่รวมพลังที่มันบวกจากเกียรติหรือ บวกจาก Accel หรืออะไรพวกนี้นะ แค่ตีกินตัว เก้าพัน ก็บวก เก้าพัน กินตัว หมื่นสองพัน ก็บวก หมื่นสองพัน อ่ะ แต่ถ้าแข่งเป็นเกรดสามมันสูงกว่าบวก cri ด้วย ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ง่ายๆ เพราะว่าลูกน้องมันอย่างไอชมพูอย่างเงี้ยมันสามารถ โดดจากเกตมาได้ มันก็ยิ่งเพิ่มรอบตีให้เรานั่นเองนะฮะไซซี่ ของดีของเดรชนะฮะ จะใส่เพิ่มเป็นสี่ก็ได้นะ แต่คุณพ่อคิดว่าเล่นสามค่อนข้างโอเค เพราะว่าบันใช้บาส ปัญหาคืออะไรมันใช้บาสมันแย่งบาสกับแวนแล้วมันไม่มีตัวไงแดม ก็เลยติดไว้แค่สามนะครับ ใส่สี่ได้นะ เดี๋ยวไปลดอีกตัวหนึ่งออกได้นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่นางกรคมขู่สไปโน เอทอส เก้าพัน ชิวพัน auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ ไม่ใช่ เมื่อมันโจมตี van คู่แข่งสิ blast หนึ่งนะฮะ retire rear guard เราหนึ่งใบ จั่วหนึ่งก่อน แล้วเราสามารถ call เกรด จากตัวที่เรากินไปได้ แล้วเอาแล้วสามารถเอา top deck ไปเป็นเกรดให้ตัวนั้นได้อีก โคตรที่จะคุ้มคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะ ก็กินหนึ่งจั่วหนึ่งก็คุ้มแล้ว แถมได้ call เพิ่มอีกหนึ่งตัว ใส่สี่ได้ ซึ่งถ้าจะใส่สี่ผมแนะนำว่าเป็นลดเจ้านี่ ลดลงเหลือสองใบนะครับ ถ้าจะใส่เจ้านี่สี่นะ แต่ว่าตัวนี้ใส่มาใหม่เพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถลง van ต้นเกมและสามารถใช้กินจั่วได้ครับ โดยไม่ต้องเสีย blast ไง หรือในบางกรณีที่มีหนึ่ง blast แต่ว่ามีไอชมพูสองตัวในสนาม คุณก็เอา van กินหนึ่งตัวนี้กินหนึ่งตัวก็จะได้เพิ่มอีกสอง wave ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะ เป็น มังกรหิวโหยเมกาเร็กซ์นั่นเอง เก้าพันชิวห้าพัน auto van rear เมื่อมันโจมตี vanguard คู่แข่ง retire rear guard ของเราหนึ่งใบ จั่วหนึ่ง เราสามารถ counter blast หนึ่งเพื่อเอา top ถ้าอยู่ช่อง rear สามารถ counter blast หนึ่งเอา top deck ไปเป็นเกรดให้มันได้ แล้วตัวมันจะบวก ห้าพัน ต่อเกรดหนึ่งใบ ขึ้น turn ใหม่ ถ้ามันแบกเกรดอยู่หนึ่งเกรดมันจะไม่บวกพลัง ห้าพัน นะ มันต้อง counter blast มันต้องกิน counter blast หนึ่ง แปะเกรดถึงจะบวกอีก ห้าพัน ห้าพัน เป็นหมื่นหนึ่ง แต่ถ้า van เราเป็นไกอา มันแบกเกรดอยู่แล้ว turn ต่อไปมันก็ตีอยู่ที่ สิบเก้า อยู่แล้วก็ no problem นะฮะ ไม่มีปัญหา ก็อย่างที่บอกถ้าถ้าอยากได้นี่เพิ่มก็ใส่เป็นสี่ใบแล้วใส่นี่สองใบก็ได้ ไม่มีปัญหานะฮะ เพราะว่าตัวใช้ blast ก็มีแค่เนี่ยกับ van ที่ใช้นี่แหละสองตัวหลักๆที่ใช้ blast เนาะที่เหลือก็แทบจะไม่ได้ใช้กันเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็แน่นอนนุ้งชมพูคนเก่งของเราเนาะ เรจิโอดอนนะฮะเก้าพันชิวพัน auto van rear เมื่อมันโจมตีเอา อืมอ๋อเอา top deck หนึ่งใบเป็น gauge ให้ใครก็ได้หนึ่งตัว ก็เป็น gauge ให้มันก็ได้อยู่ช่อง rear เนาะ อีก skill หนึ่ง auto เมื่อถูก retire ช่อง rear guard จากความสามารถหรือค่า cost นะฮะ ของการ์ดเรา call gauge ของไอเนี่ยที่มันแบกอยู่ไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear และสามารถเอา top deck ไปเป็น gauge ให้ตัวนั้นได้ด้วยอีก ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเพิ่ม wave ให้เราหนึ่ง wave แล้วเล่นกับไกอาคือ ไกอามันง่ายคุณพ่อชอบไกอาตัวที่มันแค่ใช้หนึ่ง gauge อ่ะมันก็สามารถเล่นได้แล้วไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับอ่า อ่าอ่าอ่าแองกี้เบเดอร์แองกี้เบเดอร์มันก็เก่งนะ แต่ว่ามันต้องฟาร์ม มันต้องฟาร์ม gauge ไงไกอามันไม่ต้องฟาร์ม gauge มันก็บวกหมื่นแล้วอะก็เลยไอ้พวกเนี้ยมันเลยซับง่าย เพราะว่ามี gauge แค่หนึ่งใบมันก็เล่นได้แล้วเนาะ แล้วก็สองใบนะครับ คุณพ่อติด อ่า Swift Command เอ้ยไม่ใช่ Swift Command สิ Sweeper โคกันไว้คู่หนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้นะ ถ้าไม่อยากใช้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งตัวที่ช่วยตีแรง แต่ในทางกลับกัน มันก็เป็นตัวที่ทำให้กองเราเอาเหมือนกัน deck นี้ทาจิ deck เอาใน V เป็นไปได้นะ ไม่น่าเชื่อนะ เล่นทาจิและ deck จะเอาไม่น่าเชื่อ ก็ใส่ไว้คู่หนึ่งนะฮะก็พันชิวพัน auto rear guard วันเมื่อเธอน้ำมันโจมตีโจมตี van ไหมใช่โจมตี van เอา top deck ไปเป็น gauge บังคับทำนะฮะ ถ้าแบบ deck จะเอาแล้วก็ตีไม่ได้ หรือหนึ่งมีอยู่สองใบหนึ่งใบในกองนี้ก็ตีไม่ได้อยู่ดีเนาะ อีก skill หนึ่ง continue rear guard มันจะบวกห้าพันต่อ gauge หนึ่งใบที่มันแบกนะครับ ถ้ามันแบกได้สามใบมันติด resist ซึ่งถ้าไม่ใส่ตัวนี้จะมีอีกตัวนึงใส่ได้ก็คือเจ้านี่ อีกตัวนึงใช้ง่ายเนาะก็จะเป็น อ่า ดิโอโลไฟลอนเป็นตัวในไกอาเนาะก็ ทำไมถึงไม่ใส่ ข้อแรกเลยมันใช้ blast skill หลักของมันคือ counter blast หนึ่งจั่ว call แล้ว top deck ไปเป็น gauge เท่ากับว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่มันช่วยแย่ง blast ของของเกรดสองกับเกรดสามของเรา ซึ่ง มันไม่มีตัวไง dam ต้อง heal เอาอย่างเดียวแล้วมันใช้แล้วมันมาช่วยกินอีกค่อนข้างยาก เอาจริง ๆ ถ้าจะใส่ไอเนี่ย จะเอา skill ล่างซะมากกว่า เพราะว่าตอนนี้เรามีเกรดหนึ่งใบใหม่ที่มันบอกว่าหยิบ drop ไปเป็น gauge ก็เอาไอเนี่ยเข้าไปเป็น gauge ให้ชมพู แล้วเอา van กินหรือตัวไหนกินชมพูไปแล้วก็โดดไอ้นี่ลงมาไอ้นี่ได้ถึง gauge แล้วแล้วก็บวกอีกหมื่นหนึ่งเท่ากับว่าบวกสองหมื่น มันเป็นหน้าที่เดียวกันกับ อ่า Sweeper โคกัน แต่มันจะไม่ต้องฟาร์ม แต่ Sweeper โคกันเราสามารถเล่นเร็วได้ตั้งแต่เกรดสองหรือเกรดหนึ่ง ก็ตามนั้นนะฮะ อยากจะใส่ตัวไหนใช้ตัวไหนก็เพิ่มลดได้ตามใจชอบเลยเนาะ ตัวที่คุณพ่อบอกก็คือเจ้านี่นั่นเองนะฮะ ตัวในบล็อกใหม่นั่นเองใส่อย่างละสามบล็อกใหม่คุณพ่อใส่อย่างละสามหมดเลยเนาะ มีเกรดสองที่ใส่เพิ่มเป็นสี่ได้เนาะ ก็จะเป็น Savage Shooter แปดพัน shield หมื่น auto vanguard เมื่อมันลงสนาม soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งและลากมือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear และเอา top deck ไปเป็นเกรดให้ตัวนั้นได้ ซึ่งมันสามารถเอาไอ้นี่ไปลงช่อง rear ได้ แล้วก็เกรดหนึ่งเราสามารถมีไอ้นี่ที่มีเกรดอยู่หนึ่งใบ van ตีแปดพันไอ้นี่ตีสิบสี่ตีเสร็จออนตีได้อีกหนึ่งเกรดเป็นตีสิบเก้าตั้งแต่ฝั่งตรงข้ามเกรดหนึ่งได้ ก็ถึงบอกไงว่าคุณทำไมถึงใส่เอ่อ sweeper โคกัน เพราะมันดีอย่างนี้นี่เอง ไอ้นี่ใส่สามใบนะครับ เพิ่มลดได้ไหมเอ่อเพิ่มลดก็ได้ แต่ว่าคุณพ่อคิดว่าภาษามใบกำลังดีแล้วเพราะเปอร์เซ็นต์ใช้มันน้อย มันใช้แค่ใบเดียวในสนามก็ค่อนข้างจะพอแล้ว เพราะว่า skill ล่างมันมีหลายใบก็ค่าเท่ากันอะ Active Rear Guard นะครับ rest มันแล้วเอา drop หนึ่งใบไปเป็นเกรดให้ unit หนึ่งตัว เพราะว่า deck นี้เราไม่ได้เล่นเป็น Angry Blader เราเล่นเป็นไกอาไกอามันใช้เกรดเดียว มันมีสองเกรดมันก็บวกหมื่น มีสามเกรดมันก็บวกหมื่น แต่ถ้าเราเล่นเป็น Angry Blader คุณพ่อก็แนะนำว่าเอาไอเนี่ยใส่สี่เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ใช้เยอะกว่านั่นเองนะฮะ แต่ว่าจริงๆ Angry Blader มันไม่ต้องใส่นี่ก็ได้ มันมีตัว promo เกรดหนึ่งที่เอาหลุมสามใบยัดอยู่แล้วอะก็ whatever แล้วแต่ชอบนะฮะ deck ที่เน้นการกินโดดจะไม่ใส่น้องชมพูเอ้ยน้องฟ้าได้ไงเนาะ ฟ้ารักพ่อนะก็บูสปินนะฮะแปดพัน shield หมื่น auto van rear เมื่อมันโจมตี top deck หนึ่งใบไปเป็นเกรดนะครับ ให้ unit เราหนึ่งตัวในช่อง rear อีก skill นึงมันถูก retire จากช่อง rear guard จากความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดเราเหมือนเดิม เอาเกรดที่มันแบกอยู่ call ลงสนามได้ แล้วก็ top deck ไปเป็นเกรดให้ตัวนั้นนะฮะ skill นี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ก็นั่นแหละก็มีฟ้าตัวชมพูตัวก็บาตัวชมพูตัว van กิน van กินไอ้นี่ แล้วก็เมกาเล็กซ์หรือตัวใหม่กินชมพูจบ แล้วก็อาหารอาหารชั้นเลิศนะฮะลาซาเลเทเล็กซ์หลังจากที่เอาไปใส่ในในไอ้เจ้าเจ้า deck ไอ้นี่แล้วค่อนข้างติดใจเนาะ deck มังกรบรรพกาลแล้วค่อนข้างติดใจกับความใช้ง่ายของมันนะ แล้วก็ soul ที่ deck นี้แทบจะไม่ได้แตะเลยก็เอามาให้มันกิน soul ง่ายๆ เพราะว่าไกอามันมันบวกหมื่นอยู่แล้วไง และนี่ลงมามันได้เกรดเท่ากับว่ามัน boost หมื่นหรือตีสิบสามสิบเก้าอยู่แล้ว มันเอ้ยสิบแปดอยู่แล้วมัน easy สุดๆไปเลยนะฮะ ก็ไปพัน shield หมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามจากมือใช่ไหมไม่ใช่ เออใช่ ลงสนามจากมือ top deck หนึ่งใบไปเป็นเกรดนะฮะ อีก skill หนึ่งเมื่อมันถูก retire จากช่อง rear soul blast หนึ่งเอาเกรดที่มันแบกอยู่ขึ้นมือ แล้วก็สุดท้ายที่เปิดห้าสามใส่เต็มนะครับ เพราะว่าเกรดเกรดสาม deck นี้มีแค่เจ็ดใบเนาะ ถ้าเราไปยืนตัวใหม่จนถึงกลางเกมเราค่อนข้างจะเจ๊งนะฮะ เพราะฉะนั้นใส่เกรดเปิดห้าสามสี่ใบไปเลยเนาะ ก็ลง van rear เปิด top deck ห้าใบหยิบเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าหยิบขึ้นมือหยิบ ให้หยิบขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบให้ด้วยที่เหลือก็กองสับนะฮะ อีก skill หนึ่ง continue van rear ถ้าใน turn นี้มีการนำ top deck ไปเป็นเกรดบวกห้าพัน แล้วก็ trigger คราวนี้จะไม่เหมือนกับ trigger ทาจิคาเซทั่วไปนะฮะ เพราะว่าใส่แค่ draw พี จี แค่สี่ใบ แล้ว แล้วก็ใส่ critical trigger แปดใบนะครับ อันนี้บอกว่า deck นี้มือค่อนข้างเยอะ มือจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าถ้าได้ถ้าดีๆหน่อยก็อาจจะมีสิบบวก แต่ถ้าธรรมดาก็จะอยู่ที่แปดถึงสิบ ไม่แย่ ไม่ถือว่าน้อย ถือว่าเยอะกับ deck Accel ที่ต้องปูบอร์ด เพราะว่า deck มันแทบจะไม่มีการ เอ่อนั่นบอกว่าไม่มีการบวกกันไม่ได้เนอะมันก็ต้องใช้มือในการลากอยู่ดี แต่ว่ามันมีเกรดสองที่ใบใหม่ที่มันสามารถกินกินการ์ดใบไหนก็ที่แบกเกรดอยู่แล้วมันโดดเกรดของตัวนั้นลง rear ได้เลย มันทำให้ deck มันเร็วขึ้นและ smooth ขึ้นเยอะแบบเยอะมากๆเอาจริงๆคือโคตรมันนะ เล่นโคตรสนุกเนาะ แล้วก็ใส่ฮิวสี่นะฮะ โอเค deck นี้อย่างที่บอกว่ามันคือไกอาคิดซะว่ามันคือไกอาที่ดีขึ้นซะมากกว่า ก็ขึ้น van Perfect Ride มันมีสองตัว มีสองตัวนี้ที่สามารถ ride van ได้นะครับ ก็ถ้า ride เป็นไอ้นี่ก็แค่เปิดห้าหาสามเนาะ แต่ถ้า ride เป็นเจ้านี่ก็จะได้จั่วหนึ่งครับ skill soul blast หนึ่งก็ soul blast ตัวเลือกออกไป จั่วหนึ่งแล้วลากก็อย่างที่คุณพ่อบอกว่ามันสามารถที่จะลากเป็นลากเป็นเจ้านี่ได้ หรือลากเป็นเจ้านี่ก็ได้ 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 ได้หมดเลย ใครก็ดีใครก็ดีหมดเนาะก็จะเป็นถ้าเป็นเจ้านี่สามตัวนี้มันก็จะเป็นต่อ combo ของเราในใน turn ถัดไปอย่างเจ้า เจ้านี่กับเมกาเล็กที่สามารถมา combo combo กับสามตัวนี้ได้แบบง่ายๆเลย แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยตีข้างที่แรงนั่นเองที่ทำให้ดูเมื่อกี้เนาะก็สมมติว่าเป็นเจ้านี่ละกัน แล้วก็อ่า top deck ไปเป็นอะไรสมมติ top deck ไปเป็นเกรดเก่งๆหน่อยโมโมหน่อยโมโมหน่อยสมมติโมโมหน่อย top deck ครับไปเป็นเกรดครับ เหมือนเดิม top deck ไปเป็นเกรดอารมณ์ตัวนี้ครับ skill เอา top deck ไปเป็นเกรดครับ ห้ามดูนะ ห้ามดูจนกว่ามันจะเข้าไปเป็นเกรดแล้วนะ ไปเป็นเกรดปุ๊บแล้วคุณสามารถแอบดูได้ อุ๊ยอะโครกันอะโครกันแฮะ ก็ตีเลยเก้าพัน van ครับแปดพัน van ครับ จบ turn เข้า turn ใหม่ถ้านี่กลัวนี่ตายก็หลงหลังก็ได้แต่ว่าไปข้างหน้าไปเถอะ แล้วก็ขึ้นสามเอ้ยขึ้นสองเสรีบ ก็มีสองตัวให้เลือกเนาะยังไงแล้วก็มีบาสใช้อยู่แล้วเนาะแต่ก็ อยู่ที่ว่าคุณจะใช้บาสหรือเปล่าถ้าอยากใช้บาสก็ใช้เจ้านี่ ถ้าไม่ใช้ก็ใช้เจ้านี่แต่ในกรณีนี้มีอะโคลกันซึ่งคุณพ่อคิดว่าอะโคลกันใช้นี่คุ้มกว่า อ่ะ แต่จริงๆก็ค่าเท่ากันเนาะ ค่าเท่ากันแหละใช้ใครก็ค่าเท่ากันอ่ะงั้นเป็นเมกาเล็กละกันนะจะได้ไม่ต้องใช้มือเยอะ อันนี้จะได้ อ่าอีกทีหนึ่งทีหลังด้วยอ่ะ เก้าพัน van ครับ เก้าพัน van ครับ skill เมกาเล็กกิน จั่วหนึ่งอยู่ในช่อง van กด skill ได้แค่นี้ run skill ของชมพูต่อครับ เอา gauge มา call top deck หนึ่งใบไปเป็น gauge ไอ้นี่บวกห้าพันเพราะมีหนึ่ง gauge แล้ว vanguard ตีไอ้นี่ตีต่อเมื่อมันโจมตีครับ top deck หนึ่งใบไปเป็น gauge บวกเป็นหมื่นหนึ่งสิบเก้าตก trigger ก็ไม่หยุด อ่ะยืนสิบเก้าด้วยเพราะว่า skill con แทบจะไม่มีปัญหาเลยถ้าไม่เจอ clan ยิงเนาะ แล้วก็อีกพ่อบอกว่าถ้าเราเริ่มก่อนคุณพ่อแนะนำว่าให้ ride เป็นไอ้นี่ เพราะว่ามันจะค่อนข้างฟรี ในการเล่นเนาะ แต่จริงๆแล้วก็เล่นเป็น ไอ อาร์ ซะส่วนใหญ่แหละ อืม Accel แล้วก็ skill van อะไรก็ได้ blast หนึ่ง soul หนึ่งครับ จั่วสองแล้วลากมือก็ มีไอ้นี่อยู่เนาะคุณก็อาจจะลากเป็น ลากเป็นใครมันไม่มีตัวกินแล้วเนาะ ก็สมมุติว่า อ่ะลากเป็นไอ้นี่ก็ได้ เลขตัวหนึ่งอีกตัวนึงอ่ะมีไอ้นี่อยู่เนาะ มีมีไอ้นี่อยู่นี่อ่ามีไอ้นี่อยู่อ่ะสมมติสมมติบนนี้ไม่ลากเป็นไอ้นี่ละลากเป็นไอ้นี่แทน อ่ะ skill ครับ top deck ไปเป็น gauge ครับ skill ครับเมื่อมาจากมือ gauge แล้วเราก็แอบดู อ่าสมมติอันนี้เป็นอย่างนี้แล้วกัน แอบดูครับอุ๊ย มีของเล่นโอเคสวย อ่ะ ทางนี้อาจจะตอนนี้มีการเขาเกตมี gauge ในกองในสนามอยู่สามใบแล้วแถวหน้าบวกห้าพัน สบาย easy อันนี้แรงสุดไว้ที่หลังเลยก็ได้แต่ว่า deck นี้สามารถเอา van วิ่งก่อนเลยก็ได้ ซึ่งเพราะนั้นว่าเอาไอ้นี่วิ่งไปก่อน สิบแปด แล้วก็อาจจะเอานี่ตีก็ได้เพราะว่าจะได้เต็มบอร์ดเนาะ skill ครับสิบสี่ counter blast หนึ่งกิน จั่วหนึ่ง สามารถ call การ์ดหนึ่งใบในนี้ไปเป็น gauge ได้ไอ้จาก gauge ลงสนามได้ แล้ว top deck หนึ่งใบเป็น gauge ครับ skill ของ skill ของ ลาซาเลเทเล็ก soul blast หนึ่ง ไม่ถูกกินเอา gauge ขึ้นมือหนึ่งใบ easy อันนี้ก็ยังบวก ห้าพัน นะ เพราะว่า continue บวกตลอดเวลา แล้วค่อยเอา van วิ่ง สิบเจ็ด จริงๆต้องมี boost นะ เพราะมันเบาเบาเนาะ แล้วก็ข้างบนตีก็ได้ แล้วนี้ wave สุดท้าย ตีครับเขาได้หนึ่งใบเป็น gauge อ่าบวกไปสิบห้า สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นเก้า โคตรแรง ได้ trigger ได้เป็นสามเก้า แค่นี้ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิม ถ้าเปลี่ยนจากไอ้นี่ไปเป็น อ่าไกอาคุณพ่อก็ไม่พูดถึงมันเนาะ เพราะว่ามันก็คือถ้าเล่น ถ้าเล่นเดิมของไกอาเหมือนเล่นเหมือนกับไกอาเดิมเปียบ เปลี่ยนแค่ว่ามีไอเนี่ย มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ก็อย่างเช่น สมมติว่าไอ้นี่ไม่ใช่เจ้านี่ อาจจะเป็นตัวธรรมดาอย่าง เปิดห้าสามก็ได้ แล้วมีการชาร์จเกียรติอยู่ แล้วก็ตัวนี้อาจจะเป็นตัวนี้อยู่แล้วก็ได้อะอย่างเงี้ย แล้วมีบาสสักสองบาสมันก็จะเล่นได้ง่ายๆของมันแหละ อืม ถ้าเล่นไกอาก็จะเป็นประมาณแบบนี้ อ่ะ อันนี้สมมติเธอนี้มีการชาร์จเกรดก็บวกห้าพันฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามแถวตัวที่มีเกรดบวกหมื่นทุกตัว อันนี้ไม่บวกก็อาจจะหาตัวมา ต่อตูดให้มันหน่อยอะไรหน่อยเนาะ ก็อาจจะเป็นเจ้านี่ก็ได้มาต่อตูดไว้ อืม อ่า เท่ากันสองตัวเท่ากันเลย ไม่เท่าสิ เท่าปะวะ <laughs> อ๋อเท่ากันสองตัว อ่าอันนี้ตีก่อนก็ได้ ค่าเท่ากัน ตีครับ อันนี้ตีต่อ ตีครับ อันนี้ตีต่อ ตีครับ skill ครับ บัตหนึ่งครับ ตัวนี้จะกินตัวที่ไม่ใช่ชมพูและไม่ใช่ตัวฟ้า จะกินตัวอื่นที่แบกเกรดเพราะฉะนั้นกินไอ้นี่ จัวหนึ่งครับ แล้วก็เอาเกรดตัวที่มันกินคอ ตุ้ม top deck ก็เป็นเกรด ตุ้ม บวกหมื่น บวกห้าพัน แถวหน้าบวกไม่แถวหน้าไม่บวก ต่อมา van วิ่งครับ skill van blast หนึ่ง กินครับ van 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 กับเมกาเล็กจะกินตัวฟ้ากับชมพูซะเยอะ บวกแปดพัน skill ตัวชมพูเอ่อตัวฟ้า เกรดคอ top deck หนึ่งใบเป็นเกรดให้ตัวนี้จาก skill ของชมพูจาก skill ของตัวสีฟ้า van ตีอยู่ที่สองหมื่นถ้ามี boost ก็ดี แต่ไม่มี boost ไง ถ้ามี boost ก็ boost ให้มันไปนั่นแหละจบๆสองคี van ให้เป็นฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า อันนี้บวกหมื่นเพราะมีเกรด ไกอาก็อยู่แค่นี้มีสองบาทก็ได้ wave มหาศาลหนึ่ง wave สอง wave สาม wave สี่ wave ห้า wave หก wave หก wave หก wave ที่ อาจจะเทียบกันแล้ว แรง คุณพ่อถือว่าแรงนะ เพราะว่า เล่นหลาย ๆ ตัว ตก trigger ไม่หยุด ได้ อย่างสมมติกินนี่แล้วโดดมาเป็นเกียร์สามอย่างเงี้ย เพราะว่าเล่นจริงๆอาจจะเป็นอ่ะโอเค ในกรณีที่มันโดดมาเป็น trigger เนี่ยก็เข้าใจอยู่ แต่ trigger ที่มีเกรด มันจะบวกหมื่นเพราะฉะนั้นถ้าพวกข้างหลังเนี่ยเป็น trigger มันก็จะบวกหมื่นบวกหมื่นบวกหมื่นเป็นสิบห้า boost หมื่นห้าทั้งหมด ถ้า van เราเป็นไกอา ก็ไม่ถือว่าแย่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นั่นเองนะฮะ ก็ ประมาณนี้กับทาจิคาเซคาเซคาเซที่ใส่ของใหม่ไปแล้ว เอาจริงๆคือใส่เพิ่มไปแค่นี้ แล้วก็เปลี่ยนโครงเล็กน้อยนิดหน่อยนะอย่างที่เห็นนะฮะ deck มันเล่นได้ flow ขึ้นเยอะแบบโอ้โห หน้ามือเป็นหลังเท้า เอาจริงๆคือคุณพ่อค่อนข้างชอบนะ แล้วบอกว่าชอบโดยรวมของมัน ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าไอ้ตัวนี้หรือไอ้ตัวนั้น เกรดสองช่วยเยอะ เกรดหนึ่งช่วยเยอะ ไอ้นี่ช่วยได้ เอาพูดเลยว่าช่วยได้ในต้นเกมและ ท้ายเกมหนังถ้ามือแตก ช่วยได้เหมือนกัน เพราะว่ามันได้จั่วสองเลยนะ ถึงแม้จะต้องลากมาคอก็ตามเด็กไงเราก็ต้องคออยู่แล้วป่ะ เพราะมันเป็น deck deck ลุย deck ตี deck บุกอยู่แล้วอะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆ คือเอาจริงๆนะ ช่วงนี้เล่นในนี้เยอะมากเลยนะ ตั้งแต่ลองมาเล่นหลายตามากๆเลยแล้วก็เล่นมาสองสามวันแล้วนะ ก็เล่นทุกวันตั้งแต่ได้ของมาเนาะ ก็ นั่นแหละนะฮะ ก็เอาอีกนิดนึง deck นี้สามารถใส่ใส่คีเซนเพิ่มไปได้นะ แล้วก็เปลี่ยน draw trigger เป็น draw ธรรมดา draw พี จี เป็น draw ธรรมดาก็ได้ แต่ว่า ไม่ค่อยต่างกันก็เลยไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมเนาะ ก็ ไปลองจัดดู น่าจะ deck นี้น่าจะเป็นหนึ่งใน deck ที่ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องหาของไม่ได้ เพราะว่าทาจิน่าจะพอหากันได้ แล้วก็ถ้ามันลงเว็บหรือลงอะไรพวกนี้แล้วเดี๋ยวพอจะแปะในคอมมูให้นะฮะ ว่าเขาเอามาลงเว็บแล้วเนาะ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ เจอกันใหม่ พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้แหละเออ <laughs> วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ